บายค่ะมุ่งตรงสู่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ ก่อนอื่นก่อนแรกก่อนใจ ต้องขอบคุณลูกค้านะคะ จากประจวบคีรีขันธ์นะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงเคียงยังไงคะเพราะว่ามองเพียงวิบตาเดียวนะคะ ก็พา 5610S นะคะ คันใหม่คันนี้นะคะ ไปช่วยทำมาหากินโกยเงินโกยทองเข้าบ้านนะคะ ซึ่งเรามาดูสเปคกันคร่าวๆก่อนเลยได้นะคะว่ารถใหม่ 5610S นะคะ ที่เป็น 80 แรงม้า คันนี้เป็นคันหน้าคาราโลนะคะ ที่เราเห็นนะคะยางเป็นไซส์ 12.4 24 นะคะ และหลังจะเป็นไซส์ 18.430 นะคะ เขาเป็นเกียร์กลางนะจ๊ะ อ่ะเราไปดูเครื่องปกตินะคะ ถ้า 10S หรือ Power Star ทั่วไปเนี่ยเขาจะมีปั๊มเชื้อเพลิงอยู่ตรงนี้นะคะ แต่คันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะเขาเป็นเครื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราไปตามด้านนู้นกันนะคะ และจะเฉลยว่าเขาเป็นเครื่องอะไรนะคะ อันนี้มีเวทของเขามาอยู่แล้วนะคะ เป็นหลังคาเหล็กของเขา ลูกค้าเพิ่มเติม มีตัวต่อพ่วงไปด้วยนะคะ หาร3โครง4ค่ะ คันนี้มีติดตั้งกระบอกช่วยยกไปนะคะ รถใหม่ใส่ไร เวทข้างละ3เลยค่ะ จัดไปแจ่มๆ มีแปรงกองเปียกไปด้วยนะคะ และอ่ะไปดูซ่อนอยู่เบื้องหลังสี่สูบแบบนี้นะคะ นี่คือเครื่องเน็บนะคะ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เหมือนของ TS 6020 หรือ 7610S ที่เป็น 105 แรงม้านะคะ คันนี้อย่างที่เห็นอย่างที่นั่งมาด้านหน้า ใบมีด 8 ฟุตที่ลูกค้าเพิ่มไปนะคะ แล้วมาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเครื่องใหม่เน็บอย่างนี้ เขามีดียังไง ตามกันเลยค่ะ บายค่ะมุ่งตรงสู่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ โชว์สเต็ปโชว์ใจก่อนนะคะ รถใหม่ไฉไร 5610S คันดีคันนี้นะคะ คันหน้าคาราโลเกียร์กลางนะคะ อ่ะเราไปดูด้านท้ายกันนิดนึง ยกขึ้นสบายๆเลยครับ เริ่มดูระบบไฟนะคะ เรียบร้อยพร้อมสับ ไฟมาส่องผ่านมาจ้า ยังไม่เห็นเลยตัวเอง นี่ให้เห็นกันเลยว่ามีอีกกล้องหนึ่งนะคะ ไฟยังตื่นเต้นอยู่ ไฟด้านนี้ติดเรียบร้อยสองข้างนะคะ นี่ครับเปิดสวิตช์แล้วส่องผ่านมา พร้อมอลังการ ให้ดูด้านหน้ากันนิดนึง กองกังวานกันไปเลยค่ะปังๆจ้าไฟเลิศมาก ไปจ้ะ เตรียมตัวขึ้นรถครับ เงียบเพราะอะไรหล่อไม่มีคำบรรยาย ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ มุ่งตรงสู่ใจกลางประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเน็บแรงๆอีกคันนะคะ80แรงม้านะคะคันนี้ไปอยู่ ทะเลของเราเองประจวบคีรีขันธ์นะคะต้องขอบคุณลูกค้านะคะและ FC ทุกท่านนะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนิดนึงกด Subscribe นะคะกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจากช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ส่วนสอบถาม รถไถหรือรถรุ่นอื่นๆนะคะที่ขายรถไถขี่ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage เราเพจอะไหล่เราก็มีนะคะเป็นขายอะไหล่รถไถฟอร์ดอัดฟางค่ะเราก็จะทิ้งลิงก์อะไหล่ไว้ให้อีกทีนะคะส่วนพวกเรานะเปิดจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะเงาเงาเบื่อเบื่อ TikTok เรามีนะจ๊ะ IG เราก็มีตามกันได้นะคะยังไงต้องไถขอบคุณลูกค้านะคะจากประจวบคีรีขันธ์นะคะไถมาเงินเข้าไถออกก็กอบโกยเงินทองค่ะร่ำรวยเฮงๆปังๆยังไงต้อง สวัสดีนะคะ